อันดับแรกหารูปซะก่อน หารูปดิ พี่ยาดิหารูปดิหน้าก็ไปเอา
อะ
ค่อยใส่ไก่
หมายความว่ารอให้น้ำเดือดเพื่อไม่ให้คาวถูกไหม
อืมไม่ให้ขาว
ไก่นี่กี่โล
สาม
สามโลอันนี้พวกเครื่องสมุนไพรใส่ไปแล้ว
ใส่แล้ว
พร้อมกับหางกะทิ
เดี๋ยวกะทิใส่ทีหลัง
เราไม่มีปลั๊ก
เพิ่มความหอม
อ่า
ใช่ไหม
เอาอีกไหมคะใบมะกรูด
น้ำน้อยไปไหม
เอาเดี๋ยวใส่หัวทีหลัง เพิ่มอันนี้ให้มันสุกแล้วก็มาเอาหัวใส่
แล้วเดี๋ยวน้ำเดิมต้องการเท่าไหร่ก็ให้ว่ากันทีหลัง
เอาพอขั้นสุดท้ายก็พริกทอดใส่
เอาอีกไหม เอาใบเหลียงฝากเขาพอ
ไอ้บีบมะนาว ให้เงินให้พ่อให้แม่เป็นล้านนะ ค่าแสดงออก ค่าพูด
ต้องช้อนฟองออกอ่ะฟองมันเยอะ
เอาเอา
ปลาเขาทอดสวยดีเนาะ เนี่ย
ปลาทอดจากบาท
แต่ค่าฉันองละตัวเลยใช่ไหมนี่
ต้องเอาฟองมันออกมันถึงจะนั่น
เคยไงเขาไม่เคยรู้
แถมถามหน่อย ปกติจะซื้อ
เป็นธรรมดาแถมก็แถมไม่แถมก็ช่างเนี่ย
ธรรมดา ไม่แถมก็ซื้ออะไรเงี้ย
เออก็แถมทุกที่แหละ
เนี่ย
แต่เราต้องบอกเขาเรียกที่ลูกซื้อฟรีจองไม่แถมนะ
ใช่เขาไม่แถมเลยอัตโนมัติหรอก
เร็วๆค่ะเอาถึงพอไหม ถ้าไม่พอจะเอากระเทียมเล็กละ เอาอีกไหม
ไอ้
สับเนี่ย
เอานี่เออสับสับ
สับปุ๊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 บนะเอาเอาอีกไหมกระเทียม
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
เอาไหม
อันนี้นี่นะเอาลงใช่ไหม
เอาหอมไหม
วันจะมาฟันหัวฉันเลย
ไม่เอา เทียมใช่ไหม
พอไหมกระเทียม ขวัญกระทะจับสองมือแล้ว
เชฟเหมือนเชฟ
เดี๋ยวพอน้ำ
อืมเริ่มแล้วเริ่มมัน
น้ำเดือดแล้วก็เอาเห็ดใส่
ไอ้ที่มันมันนี่มันมันเพราะไอ้เนื้อไก่ที่มันแตกมันออกมานะ
นั่นแหละแตกมันเนื้อไก่
แต่มันยังยังไม่มันเท่าไหร่ต้องให้มันเยิ้มสวยเลย
ไอ้จะ หั่นไอ้นั่นละเด้อนั่นเด้อหั่นไอ้ อันนี้กล้วยละเด้อหั่นกล้วยละเด้อ
เออ
ตามด้วยเลือดนะ
ครับ
เลือดอะไรเลือดไก่เหมือนกัน
ไก่
เห็ดใส่ทีหลังเห็ดจะใส่แล้วเอาขึ้นเลย
ใช่ น้ำมันเดือดเอาเห็ดใส่คนคนคนแล้วก็
รากผักชีแล้วผักชี
อันนี้ใส่
ผักชีโรยหน้า
ใส่เอาเห็ดใส่ก่อน ใส่ลงไป แต่จริงไม่ต้อง
ใช่แข็งเปิ๊กเลย
อ่อน
อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเนี่ยอันนี้เลยเป็นเห็ด
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าลงอ่า ใส่หมดเลย
หมดเลย
เดี๋ยวก็เอาขึ้นได้แต่ไม่งั้นเดี๋ยวนางฟ้ามันจะเซ็งไป อะ อันนี้ก็ใส่ในส่วนของ ผักชีกับใบยี่หร่าผักชีฝรั่ง
คนให้เข้ากันแล้วก็เอานี้โรย
อืมอืม อันนี้น้ำแค่นี้เองพอแล้วเนาะ
พอ
ฮะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ยุบเห็ด
ยุบ
ครับ
เก่งเว้ยมันหั่น
โรย
อืมโรยอย่างนั้น
ได้
โรยหมดหรือว่าเอาไปเผื่อโรยที่นู่นอีกใช่ไหม
ไม่หมดหรอก
อะหรือไงตอนที่ตักใส่ถ้วยปุ๊บเราก็โรย
เออพอแล้วแค่นี้นะ
ทีเดียวเลย
อันนี้ใส่ต้มยำ
ใส่ต้มยำปลา
ครับ
ครับเป็นอันเสร็จพิธี
เสร็จ
อ่า
ยังเหลือพริก
เดี๋ยวพริกโรยหน้าต้องใช้พริกเอ่อ
ทอด พริกแดงด้วยพริกทอดด้วย
พริกไทยพริกแดงพริกทอดมีเปล่าต้องต้องทอด
ก็อันนี้
ทอดก่อน
อันนี้พอยัง
พอแล้วมีแต่
อืม
ให้มีสีสัน
อันนั้นแม่หารูปที่ก่อน พี่ยายนี่หารูปเด็กหน้าก็ไปเอาเอาเอามานี้ ไปหารูป เอา พกส รูปพกสเด็กก็มีเนี่ย